Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะกลับมาทำนายดวงสถานการณ์ความรักของชาววันพฤหัสนะคะ ประจำช่วงเดือนตุลาคมกัน ว่าดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ชาววันพฤหัสอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงเนี่ย อยากให้ทุกๆท่านนั้นได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ วันพฤหัสนะคะไพ่ประจำตัวชาววันพฤหัสเกิดขึ้นเลย The Hierophant นะในช่วงนี้หลายๆท่านก็ค่อนข้างที่จะปล่อยวางในเรื่องของความรักนะคะ อยู่ในจุดที่อยู่กับตัวเองมากขึ้น อาจจะเขย่าชีวิตตัวเอง ศึกษาตัวเอง ไตร่ตรอง หรือว่ากำลังมาตกผลึกนึกคิดไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่นะคะ เริ่มปลงแล้วนะไพ่พระเริ่มปลง เริ่มปล่อยวาง เริ่มยอมรับความจริงมากขึ้นนะคะ ไม่ค่อยได้คาดหวังอะไรในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะใครที่จะเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงนี้ หรือว่าปัญหาใดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คุณก็จะเริ่มเหมือนกับว่า ไม่ไปเครียด ไม่ไปซีเรียส ไม่ไปวิตกกังวลมากขึ้นนะคะ เพราะในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยแอบเห็นว่าชาววันพฤหัสนะ คุณรับมือหลายอย่างมามากซะเหลือเกิน บางทีมันมากเกินความสามารถ The Magician เนาะ ตัวตนที่แท้จริงของคุณหายไป เราอาจจะต้องพยายามสวมหน้ากากเพื่อให้ใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตหรือคนรอบข้างเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าคุณโอเคในทุกๆเรื่องเนาะ ตอนนี้ก็มีแนวโน้มนะคะว่าชาววันพฤหัสเนี่ยจะไม่ค่อยได้สนใจอะไรแล้ว เราก็จะเริ่มปลงเริ่มปล่อยวางมากขึ้น เริ่มมีไหวพริบในการรับมือเข้าใจทุกอย่างอย่างลึกซึ้งมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ราชาถ้วย The Fool เด็กถ้วย The World Death พลังงานชาววันพฤหัสช่วงนี้ถือว่า ไม่ค่อยโดดเด่นเรื่องความรักเท่าไหร่นะ สี่ถ้วย หลายๆท่านเริ่มเบื่อนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ ไม่ค่อยพอใจในความสัมพันธ์ ก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้เนาะ อัศวินดาบนะคะ มีความหงุดหงิดใจ มีความว้าวุ่นใจ เป็นช่วงเวลาที่ความสุขอาจจะหายไปนะคะ หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่มันก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากกับความสัมพันธ์ เจอกับความสัมพันธ์ที่มีอุปสรรค ตัวเราเองก็ยังพยายาม หลายๆท่านพยายามที่จะปลงกับรักครั้งเก่านะคะ กำลังเลือกที่จะ ผ่านช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้าเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้นะ The Moon เนี่ยความวิตกกังวลก็ยังมีเกิดขึ้นอยู่ พลังงานโดยรวมนะคะสำหรับชาววันพฤหัสเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณไม่ค่อยที่จะศรัทธาเกี่ยวกับความรักนะ The Moon ความวิตกกังวล ความไม่ไว้วางใจใคร ความหวาดระแวง ความกลัวในการเปิดใจ กลัวในการให้โอกาสนะคะ มันเหมือนกับว่าเราอาจจะเจ็บมาเยอะ เราอาจจะเจอกับสถานการณ์หลายอย่างนะคะ มาจนเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยกับการที่จะต้องเป็นฝ่ายที่ถูกทำร้าย ถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียว ความเข้มแข็ง ความหนักแน่นนะคะ หรือความอดทนที่มีมันเริ่มจางหายไป ในช่วงเดือนตุลาคมนี้เนาะ หลายๆท่านก็อาจจะใช้ความอดทนกับความรักผ่านมาเป็นเดือน เป็นปี กว่าจะหมดไปในแต่ละวัน พอมันถึงในช่วงเกือบๆจะปลายปีแล้วเนี่ย เหมือนเราก็จะมาตกผลึกความคิดให้กับตัวเองมากขึ้น ตรงไหนที่เราเสียใจมากเกินไป ตรงไหนที่เราหมดความเป็นตัวของตัวเอง หรืออาจจะต้องเสียสละเพื่อใครสักคนหนึ่ง พยายามที่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง ทำให้ความสัมพันธ์มันดี ทำให้การประคับประคองมันไปในทิศทางที่ดีเนี่ย ก็เริ่มจะปล่อยวางแล้วนะคะ หรือว่าใครนะที่อาจจะพลังงานของคุณเนี่ย เจอกับความรักที่มันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่เราไปกันรอดตลอดรอดฝั่ง เจอการเลิกลา เจอการจบสิ้น บางทีเราเองก็ยังไม่สามารถที่จะ move on ได้นะคะ ความรู้สึกยังรักยังอยากกลับมาเป็นแบบเดิม หรือว่าความรู้สึกที่มันยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ความอ่อนไหว บางทีเราอาจจะขาดวุฒิภาวะทางอารมณ์นะคะ ยังต้องการที่จะวนกลับไปหาคนรักเก่า หรือยังคิดถึงใครสักคนหนึ่งอยู่ บางทีความรู้สึกตรงนี้เนี่ยมันทำให้คุณนะคะ หมดความมั่นใจในตัวเอง ไม่กล้าที่จะเอาตัวเองออกไปอยู่ในจุดใหม่ๆ ไม่กล้าเปิดใจให้คนใหม่ๆ บางทีก็มีความกลัวนะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะจริงใจต่อเราไหม ในช่วงตุลาคมนี้เนี่ยบอกเลยว่า นะคะ เรื่องราวที่มันเป็นทุกข์หรือว่าความโศกเศร้าในใจคุณ คุณกำลังจะสามารถผ่านพ้นไปได้แล้วนะคะ การเกิดใหม่ การเริ่มต้นใหม่ การที่คุณกำลังจะกลับมามีความสุขในความรัก มันกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้ง แต่ก็คงจะไม่ได้มีความสุขมาก จนเรามองว่าความรักเป็นที่ตั้งขนาดนั้นนะ ชาววันพฤหัส เพราะจากตามหน้าดวงชะตาเนี่ย ดูเหมือนตัวคุณนะคะ ไปโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่าโดยเฉพาะเรื่องของตัวเราเองนะ เรื่องของการทำบุญ เรื่องของการได้เดินทางไปพบเจอกับคนใหม่ๆ เรื่องของการทำงาน หลายท่านอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการได้เดินทางเกิดขึ้นนะ เดินทางไปท่องเที่ยว เดินทางเดิน ทางไปทำอะไรใหม่ๆไปเจอกับบรรยากาศใหม่ๆการปรับเปลี่ยนแผนกที่ทำงานเหมือนเรากำลังจะ move ตัวเองออกไปอยู่ในบรรยากาศใหม่ๆเพื่อให้ตัวเราเนี่ยได้เจอกับสิ่งใหม่ๆจากเดิมที่เราฟังเพลงเดิมๆซ้ำๆอยู่กับจุดเดิมเพื่อเป็นการตอกย้ำความรู้สึกแต่ในช่วงหลังจากนี้ไปอะค่ะคุณก็จะเริ่มเปลี่ยนแนวเปลี่ยนสไตล์เหมือนกลับมาเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองนะคะทำในสิ่งที่ตัวเองอาจจะไม่เคยทำหรือกลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เริ่มปล่อยวางกับสิ่งที่มันจะทำให้เราต้องตกอยู่กับความทุกข์ความทรมานนะ แอบเห็นว่าพลังงานของชาววันพฤหัสเนี่ยกลับมาดีขึ้นนะคะเนี่ยหนึ่งไม้เท้าบ่งบอกถึงการเริ่มต้นใหม่ ความมั่นคงทางจิตใจความเข้มแข็งของหัวใจกำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะคะ Chariot เราจะสามารถควบคุมในหลายๆเรื่องได้โดยเฉพาะเรื่องของความรักหรือคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยคุณก็จะสามารถรับมือได้เป็นอย่างดีเห็นว่าคุณจะมีความเข้มแข็งคุณจะมีความ มีเหตุมีผลนะคะแล้วก็มีความเด็ดเดี่ยวมากขึ้นเกี่ยวกับความรักด้วยนะแต่ในขณะเดียวกันคุณก็ยังจะต้องการใครสักคนอยู่ นะที่เข้ามาเพื่อที่จะเข้าใจ เข้ามาเพื่อที่จะเหมือนเป็นคนที่สนับสนุนชีวิตให้ไปในทิศทางที่ดีด้วยกันคุณก็ยังต้องการใครสักคนที่ ยังเข้าใจในความเป็นคุณอยู่นะคะยิ่งคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะบอกเลยว่าความรักที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความไม่เข้าใจกันนะคะให้เห็นถึงพลังงานของการที่ต่างคนต่างโฟกัสเรื่องอื่นโดยเฉพาะเรื่องของการเข้าสังคมการเที่ยวการไปกับเพื่อนฝูงการทำแต่งานหรือว่าไปอยู่แต่ในจุดที่เราอาจจะรู้สึกว่าดูเขาแฮปปี้แต่ต้องเป็นฝ่ายคุณนะคะเพียงฝ่ายเดียวที่ต้องมาใช้ความอดทนในการรอใช้ความหนักแน่นบางเรื่องที่มันเป็นข้อเสียเราพยายามที่จะปรับเพื่อเขามาโดยตลอด แต่ในจุดที่มันเป็นข้อเสียของเราหรือในจุดที่เราต้องการให้เขาเข้าใจเนี่ย นะคะเขาเหมือนไม่เข้าใจในตัวตนที่แท้จริงของคุณบางทีมันก็ทำให้คุณเองอ่ะจะรู้สึกเหนื่อยอยู่กันไปแล้วความรักมันเกิดความอิ่มตัวมันกลายเป็นความเมตตามันกลายเป็นการอยู่ด้วยกันเพราะว่าหน้าที่อยู่ด้วยกันเพราะว่าวันเวลานะคะที่เราคบกันมานานจนมันกลายเป็นเซฟโซนสำหรับกันไปแล้วก็อาจจะทำให้ตัวของชาววันพฤหัสเองเนี่ยเริ่มรู้สึกเหนื่อยเพราะณวันนี้เรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ปรนเปรอตัวเองได้เราสามารถที่จะเหมือนเป็นที่ปรึกษาให้กับตัวเองได้โดยไม่จำเป็นที่จะต้องมีเขาด้วยมันก็เลยทำให้คุณเองอาจจะไม่ค่อยได้สนใจแฟนเท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะ The Fool หลายท่านเนี่ยก็อาจจะมีเกณฑ์การประชดประชันกันแต่ใช้วิธีการหนีปัญหานะคะหรือ อาจจะไม่ได้พูดคุยกันตรงๆก็คือไปทำให้ตัวเองมีความสุขเลยไปเที่ยวไหนหรือทำอะไรโดยที่ไม่ได้บอกกันนะคะจากเดิมอาจจะรายงานมาโดยตลอดแต่ว่าคนรักก็ไม่สนใจไม่ใส่ใจพอมาในช่วงตุลาคมนี้เนี่ยนะไฮเห็นพลังงานของชาววันพฤหัสคุณจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยไม่ค่อยได้หยุดอยู่ติดกับที่บางทีเราอาจจะต้องไปเจอกับสังคมเยอะๆทีนี้เนี่ยก็ต้องระวังการหลงลืมแฟนหลงลืมคนรักไม่ค่อยได้ใส่ใจนะคะมีช่วงเวลาที่เราจะทำตัวเป็นโสดด้วยเนาะแล้วก็มันเหมือนบรรยากาศความแคร์กันเนี่ยน้อยลงความใส่ใจกันเนี่ยน้อยลงนะคะมันจะมีความเมินเฉยกันเกิดขึ้นความรู้สึกที่เป็นเพื่อนเป็นรูมเมทมากกว่าเป็นคนรักความสัมพันธ์มันอาจจะขาดความน่าสนใจหรือว่าความตื่นเต้นที่มันจางหายไปสำหรับชาววันพฤหัสในช่วงนี้เนี่ยก็ต้องระวังนะคะแล้วมันก็มีในเรื่องของเนี่ยความหวาดระแวงบางทีเราเองก็หวาดระแวงว่าเขาจะไม่ได้สามารถที่จะกลับมาซื่อสัตย์กับเราได้แบบเดิมหรือคนรักนะคะอาจจะไม่สามารถที่จะตามใจในสิ่งที่เราเป็นได้ตามใจในที่นี้ก็คือตามใจในทัศนคติอุปนิสัยในสิ่งที่คุณชอบนะมันก็จะทำให้คุณเองเนี่ยอาจจะไม่ได้อยากที่จะไปเอาใจเขาขนาดนั้นก็ต้องระวังความห่างตรงนี้ด้วยละกันเนาะหลายๆท่านนะคะอาจจะคุยกับคนที่เกิดในวันจันทร์คนที่เกิดในชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกหรือว่าหลายๆท่านอาจจะคุยกับคนทางไกลรักกับโลกออนไลน์รักทางโลกออนไลน์ต่างถิ่นต่างแดนนะคะหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่าก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะแต่บอกเลยว่าโดยรวมแล้วเนี่ยคนมีคู่นะคะความสัมพันธ์ของคุณช่วงนี้มันจะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะเพราะเราเองก็อาจจะโฟกัสตัวเองเป็นหลักก็คงต้องพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ดีๆนะคะยิ่งใครเนี่ยที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้เหมือนเราไม่ค่อยได้สนใจนะคะหลายๆท่านอาจจะกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่เราต้องการที่จะลืมคนเก่าให้ได้แบบ 100% ก็อาจจะมีบ้างในการพูดคุยแต่เรายังรู้สึกอยากจะลองพูดคุยไปเรื่อยๆก่อนยังไม่ได้อยากที่จะเลือกใครที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตเวลานี้เนี่ยคุณยังรู้สึกว่าคุณอยากจะลองศึกษา นิสัยใจคอคนอื่นๆไปเรื่อยๆยังสนุกกับความเป็นโสดแล้วก็นะคะ The Moon ยังกลัวการที่เราจะต้องเปิดใจเพราะเราก็ไม่รู้ว่าหากเราเปิดใจไปแล้วเราจะเจอกับคนที่เขาจริงใจกับเราไหมหรือมันจะซ้ำรอยกับอดีตเดิมที่คุณเคยผ่านมาในช่วงนี้ยังไม่อยากจะตัดสินใจในการรักใครแบบรวดเร็วถามว่ามีคนเข้ามาไหมบอกเลยว่าชาววันพฤหัสช่วงนี้เนื้อหอมมีเสน่ห์มีแต่คนเข้ามาปรึกษามีคนเข้ามาพูดคุยบางคนก็อาจจะเพิ่งจบจากรักเก่ามา แล้วรู้สึกว่าคุณดูเข้าใจอะไรหลายๆอย่างลึกซึ้งก็อยากจะมาขอคำปรึกษาขอคำแนะนำอยากให้คุณเป็นที่เยียวยาหัวใจบางทีก็อาจจะต้องระมัดระวังด้วยนะคะเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยมันเหมือนยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เรายังหวงแหนความเป็นโสดอยู่และเรายังมีความสุขกับการที่เราอยู่ตรงนี้บางทีมันมีความแอบรักแอบชอบใครสักคนแต่ก็ไม่ได้อยากที่จะพัฒนานะแค่รู้สึกว่าอยากที่จะเห็นเขาอยู่ในสายตาสถานการณ์มันก็จะมีความคลุมเครือนะคะที่อารมณ์เราบางทีก็อยากโสดบางทีก็ไม่อยากโสด ก็จะเกิดขึ้นแต่โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้ชาววันพฤหัสนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นพูดคุยกับใครหลายๆคนเลยแหละนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องพยายามประคับประคองดีๆนะหรืออาจจะต้องพยายามสับรางดีๆด้วยนิดนึงนะคะเพราะว่ามีเสน่ห์มากยิ่งคำพูดคำจาคุณมีเสน่ห์จะพูดจะคุยอะไรกับใครถึงแม้ว่าจะไปโกหกใครเนี่ยคนก็เชื่อนะฉะนั้นอย่าไปหว่านเสน่ห์ให้ใครทั้งที่เราไม่ได้รู้สึกดีละกันเนาะ สำหรับนะคะใครที่รักไม่ชัดเจนนี่บอกเลยว่า ความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะบางทีเนี่ยไฮเห็นพลังงานที่คุณเองก็มีความรู้สึก พยายามที่จะปรับตัวพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นแต่ในเมื่อมันไม่ชัดเจนในช่วงเดือนตุลาคมนี้เนี่ยหลายท่านเริ่มยอมรับความจริงมากขึ้น เริ่มมาศึกษาตัวเองว่าเรามีข้อผิดพลาดตรงไหน หลายท่านเริ่มมีการไปแอบส่องไปแอบดูในรายละเอียดของเขาเชิงลึกอดีตที่ผ่านมาของเขามากขึ้นว่าสาเหตุใดนะคะที่เขาไม่ยอมชัดเจนกับคุณสักทีเพราะคุณก็มีความเริ่มเหนื่อยเริ่มเบื่อ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ง้อแล้วนะกับการที่จะต้องตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนเพราะคุณคิดว่าคุณก็อยู่ได้โดยที่ไม่มีเขาในความไม่ชัดเจนถ้ามันจะต้องทำให้คุณวาวุ่นหัวใจ นะคะคุณก็พร้อมที่จะยุติความสัมพันธ์คุณพร้อมที่จะจบ นะคุณเริ่มรู้สึกเหนื่อยเริ่มรู้สึกเบื่อ The Fool มันดูไม่มีอิสระเลยกับความสัมพันธ์ที่เราต้องไปต่อแบบเนาะ The Moon เนี่ย โดยที่เราไม่รู้ว่าในการที่เราคุยกันไปปลายทางมันจะเป็นยังไง ความหวาดระแวงมันเกิดขึ้นความกลัวความไม่ชัดเจนการกลัวถูกหลอกการกลัวถูกเทมันเกิดขึ้นทำให้คุณเองก็อาจจะมีความใจร้อนนิดนึงกับการตัดสินใจนะในช่วงเดือนตุลาคมนี้ว่าเราไม่พร้อมที่จะไปกับเขาแล้วเราพร้อมที่จะยุติความสัมพันธ์เพราะถ้าหากมันไปต่อแล้วมันไม่ได้มีปลายทางที่ชัดเจนไม่ได้มีความมั่นคงคุณก็คิดว่าการยุติความสัมพันธ์ตั้งแต่วันนี้มันน่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่าแต่คุณอาจจะไม่ได้บอกแบบตรงๆนะคะเปิดใจคุยขนาดนั้น สถานการณ์ของการกระทำของชาววันพฤหัสเนี่ย มันจะเป็นสถานการณ์ที่เราเองก็อาจจะเริ่มไปเที่ยวไปทำอะไรใหม่ๆทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเราเป็นอิสระมากขึ้น โพสต์หรือว่าแชร์ให้เขาได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วเราก็สามารถที่จะอยู่ได้มันก็อาจจะมีบ้างเนาะการประชดประชันแต่ไม่ได้เคลียร์ไม่ได้เปิดใจอะไรกันแบบจริงๆจังๆทำให้เขารู้ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย ในความไม่ชัดเจนตรงนี้เนี่ย เราสามารถอยู่ได้นะถ้าคุณไม่อยากจะชัดเจนกับฉัน เราก็พร้อมที่จะจบ เราจะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะชาววันพฤหัสยังไงก็เป็นกำลังใจให้เนาะจริงๆแล้วเนี่ยความไม่ชัดเจนอย่างน้อยมันจะมีจุดที่ทำให้คุณได้ประกาศจุดยืนมากขึ้น ว่าสิ่งที่คุณต้องการนั้นคืออะไรมันจะมีลิมิตมันจะมีเส้นตายมากขึ้นกว่านี้จะไม่ทำให้ความสัมพันธ์มันต้องอยู่ในวงเวียนของความคาราคาซังทำให้คุณต้องมาวาวุ่นใจอย่างแน่นอนนะคะและในคำพูดของคุณในสิ่งที่คุณกำลังจะสื่อเนี่ยบอกเลยว่า คนที่เขากำลังคุยกับคุณด้วยอยู่แล้วครึ่งๆกลางๆกับความชัดเจนไม่ชัดเจนพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้เขากลัวการที่จะเสียคุณไป กลัวว่าคุณจะหลุดมือไปและอาจจะมีโอกาสนะคะในการที่ เราจะได้เปิดใจในการคบกันแบบชัดเจนก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้นะทางนี้ทางนั้นก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาววันพฤหัสด้วยนะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ